ยันแสดง
เพราะมันติดของนั้นไม่เห็น
เห็นมาย้ายของจักมาได้แน่นี่ เกษตรเนาะ
เกษตรดีกีฬาเด่น
เกษตรกร
ครับ
เอาไปไหม เกษตรกรดีเด่น
ตัวไหนพี่มัน
นี่ละนี่ละ บ่แมน
แม่สวัสดิ์
ไม่ใช่เออนั่นละ
ไม่ ไป
บ่อยู่จ่อย
ล่ออะไรนี่
เดี๋ยวบ่อยู่จ่อย
เอาเอามัดบ่เอายางมัดบ่
บ่อยู่จ่อยเดี๋ยว วางลูกไหลไปเลย
พ่อไป
มันไหลออกพอละ
เต็มบ่ล่ะ
พอละ จำนั่นล่ะ พอสังกะสีมาว่างมองมันจะพ้นนั่น
โอ้ยมันทางมารถเหรอ
โอเค
คลองน้ำมันขาดสิว่ายากยาย
โอ้ยมันขาดเลย กายนะว่ามัดหน่อยแท้
โอ้ย
โอ้ยลกจังสิกูลกมัดปีมัดซ้ำ
ตะกี้มันมีอยู่ข้างหน้ารถ ถังแก๊สแล้ว ตะกี้ตามันก็ตรงข้ามกันเด้
เอาไปสาธิตกรรมนี้สิให้เบียร์หรอก
วันนี้มันถมดิน้มันก็ลงไปหมดเลย
เอ ย
แต่งตัวงามปานนี้
งามจะได้มาเช่าหน้าตัวนี้
เฮ็ดคือถิ่มไปจ้อยเด้อเที่ยวก้อนน่ะเมื่อก้อนน่ะ
โอ้ยบ่บ่บ่มี
โซ่สัตว์โซ่เซ่ไปไอ้จ้อยไหม
แม่บ่มีนิสัย
บ่บ่แม่นถิ่มเล่าข้างแน่แล้วถิ่มอยู่ไสบ่
ทิมจังไหน บ่บ่ไปนำมามานำกันนี่ล่ะ
เจ้ปาดยางเราเห็นแสงไฟรถเรานอนเลยเนี่ยอยู่นี่ล่ะ
เราเห็นอยู่ เออเห็นอยู่ เห็นอยู่
รถติดเป็นแถวเลย
อืม
เรานอนกลางถนนเลยว่าไป
แม่น ผู้ใดไปส่งมันบ่
มอไซค์วัยรุ่น
โชว์ตัวโชว์กับตัวนั้น
เออนั่งแนม
ไม่แล้วนี่เจ้าของน่ะ
เปิดไปครับนายช่าง
แต่ว่าพอมาได้ไปติดสตาร์ทดีจากจะมามาจาก เดียว
เอาลูกขึ้นมาติดไหมครับกันหูจัก
เราก็ไปติดมาเดี๋ยวนี้เนาะมือนี้
ขึ้นมาติดนี่ไหม
อันนั้นเจ้าของเครื่องเลยเนี่ย อันนั้นเจ้าของเครื่องเลยเนี่ย
เบิ้ลแล้ว